มื้อนี้ค่าแรงช่างบ่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ เฮาเปลี่ยนผานสองใบนะครับ เป็นความรู้ก็เอาไว้ใช้นะครับ ผานที่ผมเปลี่ยนนะครับ ใบที่ 5 ใบที่ 6 ที่พี่น้องเห็นนะครับ อันนี้ก็ขยับไปนะครับ เพราะว่าทางเนี้ยมันจะเข้าดินได้ลึกกว่านะครับ เพราะว่าระดับผานมันสิลาดเอียงจั่งซี้ ฝั่งที่ลาดเอียงเนี่ยมันจะลงดินได้หลายกว่านะครับ ก็คือจะกินเสมอนะครับ กับฝั่งใบที่มันโตขนาด OD ฝั่งเนี่ยมันจะโตกว่านะครับ ก็จะเข้าดินได้ตามความลาดเอียงก็จะเสมอกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการปรับผานนำครับ ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ เช้านี้ผมจะเปลี่ยนใบไถนะครับ พี่น้อง สองใบที่แตกนะครับ สองใบที่แตก กะสภาพนี้ครับ พอดีไปเฮ็ดงานมา แตกตั้งแต่ปีใหม่แล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้จะเริ่มมีงานไถนะครับ ปกติผมจะใช้สีฟ้านะครับ ยี่ห้อสีฟ้า อันนี้เปลี่ยนปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าทางร้านบ่มีนะครับ ก็เลยได้สีดำมานะครับ หลักการของผมนะครับ จะเปลี่ยนก็คือใบนะครับ ถ้านับมาจากขวามือนะครับ จะเป็นใบที่ 1 นะครับ ใบที่ 2 ใบที่ 3 ใบที่ 4 นะครับ ใบที่ 5 นะครับ แล้วก็ใบที่ 6 ใบที่ 7 นะครับ เปลี่ยนก็คือผมจะถอดใบที่ 6 กับใบที่ 7 ออกนะครับ แล้วก็จะขยับใบที่ 5 นะครับ มาแทนใบที่ 7 แล้วก็ผมจะขยับใบที่ 4 นะครับ ที่ 4 มาแทนใบที่ 6 นะครับ แล้วก็ขยับใบที่ 3 นะครับ มาแทนใบที่ 5 นะครับ เดี๋ยวพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เป็นหยังผมค่อยจะเปลี่ยนแบบนี้นะครับ เพราะว่าคือใบใหม่เนี่ย ขนาดตรงเนี้ยนะครับ มันเป็นขนาด 26 นิ้วนะครับ แต่ว่าใบที่ 5 นะครับ ความโตจะบ่เหลือ 26 นิ้วแล้วนะครับ ใบจะน้อยลงนะครับ ใบจะเหลือประมาณ 25 กว่าๆ นะครับ ถ้าเฮาเอาใบใหม่นะครับ ใบใหม่ใบ 26 นิ้วมาใส่ตรงท้ายเลยนะครับ ตรงท้ายตรงเนี้ยนะครับ เวลาไปไถงานนะครับ มันก็จะกินลึกกว่านะครับ กินลึกกว่าฝั่งขวามือนะครับ มันจะเฮ็ดให้ใบที่ 5 ที่ 6 นะครับ มันไถดินบ่ได้เสมอกันนะครับ ฉะนั้นก็เวลาใส่ผมจะเรียงจากใบที่ 1 ขยับลงมานะครับ จากขวามือขยับลงมานะครับ แล้วใส่ใบใหม่ไปแทนนะครับ พี่น้องจะเห็นว่าสองใบเนี่ยครับ ยังสียังบ่ทันร่อนบ่ทันสึกนะครับ หมู่นี้ก็คือสีสึกหมดแล้วนะครับ ที่ผมพยายามเฮ็ดเองเพราะว่าหยัง เพราะว่าการไปเปลี่ยนจั่งซี้เนี่ย ถ้าเฮาไปจ้างช่าง เฮียดอนไปเปลี่ยน 1,000 เลยเนาะ แม่นบ่ 1,000 ครับ แล้วก็ถ้าเฮาเฮ็ดเองข้อดีก็คือ หนึ่ง ลดค่าใช้จ่ายนะครับ สอง เฮาจะได้ฮู้ว่าลูกปืนเฮาแตกบ่ สภาพเพลาข้างใน หรือว่าบ้องข้างในเฮาเนี่ยมันเสียหายตรงใดบ่ ถ้าเสียหายเฮาก็จะได้มีเวลาที่จะวางแผนที่จะซ่อมได้นะครับ ครับพี่น้องครับ
นะ
อันนี้ผมจะถอดนะครับ หลักการก็คือจะถอดน็อตสองตัวนี้แหละครับ หน้าหลัง ครับ แม่นครับ แล้วก็ฝั่งนี้อีกสองตัวนะครับ ครับ นั่นแหละครับ สองตัวนี้ แล้วก็จะยกผานออก แล้วก็เดินรถไปด้านหน้านะครับ แล้วก็จะมาถอดผาน ถอดบ้อง ถอดน็อตนะครับ
มืออาชีพเลย ก็มันมืออาชีพมันบอกลมหมดเลยบอกไง
ปื้ดๆ แล้วดิ
ปื้ดๆ เลยเนี่ย มันก็เฮ็ดยากคือกันแหละ แต่ว่าเขามีบอกลมแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
มือสมัครเล่นนะ
นะ ครูจำรัดไอ้ที่เฮาเหมาอันงานที่สี่นั่น เพิ่นนัดเฮ็ดมื้อใดกะ
วันที่หลัง 20 ก็ได้
อ๋อ
มันจะเป็นแต่งานลูกแล้วนะ
อ๋อ ยกขึ้นเลย ไป นี่แหละครับ ข้อดีของการซ่อมเอง เฮาจะได้ฮู้ว่าอันใดที่เฮา อะไรเฮาใกล้จะเสียตัวใดนะครับ เฮาจะได้เตรียมทุนเตรียมวางแผน หรือว่าถ้ามีเวลาไปตลาดก็จะซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ครับ เนี่ยสภาพขี้ดินไปอัดกับจาระบีครับ เนิดหมดละ
พัน
นี่แล้วเกือบเสียเงินพันแล้วนี่
เอาหางไปนี่ก็ลำบากอีก ตัวเขาสิจะไถแม่นบ่ครับ
ครับ อันนี้ก็ถอดตัวมันเฮา
ถอดตัวไปสอนมันยากเด้อ
นะครับ ลูกบูทลูกปืนฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็จะถอดบ้องกับใบไถนะครับ ผมจะเขียนหมายเลขไว้นะครับ หมายเลข 1 นะครับ บ้องก็จะเป็น 1 นะครับ
เฮาก็มีความรู้พร้อมเนี่ย แต่ว่าเฮาเฮ็ดเอาเอง เฮาก็มีความสุขเด้อ
อันนี้ผานครับ ใบที่ 5 เอายกเถอะ
เบิ่งรถผมเด้อ เบิ่งรถผมเด้อติ
โอ้ย
เพิ่นก็ฮู้แล้ว บ่ต้องไปย่างวนอ้อมก็ได้
บ่แล้ว เหลือตูนคักเลย
เจ้าบ่ได้ยินติเพิ่นเว้า
ฮะ
เจ้าบ่ได้ยินติเพิ่นเว้าอีหลีแม่นบ่
ได้ยินเดี๋ยว เดี๋ยวเฮียก่อนใส่เขาไป เอา
ดู
ครับ ข้อดีของการซ่อมเอง เฮาก็จะได้รู้เนาะว่าผานตัวใดสึกแน่ อุปกรณ์ตัวใด น็อตตัวใดเฮาสึก เฮาเสียหายที่จะต้องได้เตรียมไว้ซ่อมนะครับ บางตัวพอเปลี่ยนก็เปลี่ยนนะครับ อย่าให้มันได้ไปขาดอยู่กลางไฮ่กลางนานะครับ พวกผมก็ช่างบ้านๆ ครูภาคลักจำ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดนะครับ ถ้ามีเวลาเฮาก็เฮ็ดเองนะครับ ถ้าแต่ช่างหลายก็บ่ไหวนะครับ มื้อนี้ค่าแรงช่างบ่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ เฮาเปลี่ยนผานสองใบนะครับ เป็นความรู้ก็เอาไว้ใช้นะครับ ผานที่ผมเปลี่ยนนะครับ ใบที่ 5 ใบที่ 6 ที่พี่น้องเห็นนะครับ อันนี้ก็ขยับไปนะครับ เพราะว่าทางเนี้ยมันจะเข้าดินได้ลึกกว่านะครับ เพราะว่าระดับผานมันสิลาดเอียงจั่งซี้ ฝั่งที่ลาดเอียงเนี่ยมันจะลงดินได้หลายกว่านะครับ ก็คือจะกินเสมอนะครับ กับฝั่งใบที่มันโตขนาด OD ฝั่งเนี่ยมันจะโตกว่านะครับ ก็จะเข้าดินได้ตามความลาดเอียงก็จะเสมอกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับการปรับผานนำครับ แต่มื้อนี้ผมมาถ่ายทอดเรื่องการซ่อมบำรุงเองนะครับ ข้อดีก็คือเฮาจะได้รู้ว่าอุปกรณ์หยังเฮาเสียหายหยังแหน่ เฮาจะได้เตรียมไว้นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือบางสิ่งบางอย่างมันใช้เวลานะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุถ้าพี่น้องบ่ได้ระวังนะครับ เดี๋ยวใส่ผานไถกะแล้วกะสิได้ลองตั้งใบไถใหม่นะครับ ครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมพยายามมาถ่ายทอดความรู้เรื่องการซ่อมบำรุงเองนะครับ เฮาจะได้รู้ว่ามันยากง่ายส่ำใดนะครับ บางอย่างบ่รู้เฮากะถามผู้เพิ่นรู้มาก่อนนะครับ เฮาจะได้ถามผู้เพิ่นมีประสบการณ์ หรือเพิ่นใช้รถรุ่นเดียวกันกับเฮา หรือว่าเบิ่งในโซเชียลนะครับ หลายๆ ทางนะครับ ก็จะเป็นช่องทางให้พี่น้องผู้สนใจเรื่องเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ หาพี่น้องแรงงานอยากกลับมาอยู่บ้านนะครับ ตอนนี้ก็ 11 โมงนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะใส่ผานนะครับ แล้วก็ลองแล้วก็ผมก็จะเดินทางกลับระยอง เพราะมื้ออื่นเฮ็ดงานนะครับ ยกเด้ เดี๋ยวจะใส่นี่ เดี๋ยวใส่นะ
เออ โอเค
ครับพี่น้องครับ ผานแล้วแล้วนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่เฮ็ด กะเพื่อเซฟต้นทุนในการเกี่ยวกับเครื่องจักรกลการเกษตรนะครับ การซ่อมบำรุงนะครับ เป็นเรื่องที่ซอยเซฟต้นทุนได้หลายนะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ